ผมพงษ์นรินทร์นะครับในนามวีไซนะครับ PP23 Smart Basic นะครับ วันนี้โอกาสดีนะครับที่ได้มาแบ่งปันนะฮะเรื่องราวดีๆให้กับท่านเสรีนะครับอดีตผู้บังคับบัญชานะครับ ได้ทราบถึงที่มาที่ไปของบริษัทวีไซนะฮะ วีไซนะครับ ตั้งที่อเมริกานะครับเมื่อปี 12 นะครับ 8 ปีแล้วขยายกิจการไป 35 ประเทศทั่วโลกนะครับ นะ ซึ่งวีไซเนี่ย ผลิตสินค้าพวกเพื่อสุขภาพนะครับแล้วก็เพื่อผิวพรรณนะฮะแล้วก็เพื่อความงามมีผู้ก่อตั้งบริษัท 3 ท่านนะครับคุณเคนเลวิสแล้วก็คุณไลอันเลวิสนะครับซึ่งเป็นพี่น้องกันแล้วก็คุณพรแซมตันนะฮะเป็นพี่เขยนะครับ สองท่านเนี่ยมีประสบการณ์ในการทำเครือข่ายMLM หรือว่าขายตรงมามากกว่า 30 ปีนะฮะอยู่บริษัทอื่นมาแล้วก็มาตั้งบริษัทตัวเองนะฮะชื่อวีไซนะครับ แล้วก็สำหรับประเทศไทยนะมีคุณโอนะฮะคุณโอสุภพงศ์ จันทรวีรกูลนะฮะเป็น general สำนักงานใหญ่ประเทศไทยอยู่ที่ถนนรัชดานะครับใกล้ๆกับโรงแรมเจ้าพระยาปาร์คนะครับตรงนั้นนะฮะอันนี้เป็นหนังสือจดแจ้งสคบนะครับการทำเครือข่ายประเทศไทยต้องมีสคบนะครับจดแจ้งวัน 22 สิงหาซึ่งเข้ามาประเทศไทยจะ 2 ปีเดือนสิงหานี้นะโควิต้านะครับ เราใช้เทคโนโลยี AC2 นะครับ A คือ Arctic Cranberry คือผลไม้เมื่อกี้นะครับ C คือคอลลาเจนนะครับ 2 คือการ ดูดซึมนะฮะได้อย่างรวดเร็วเกือบ 100% นะ 95% นะครับดูดซึมได้เลยไม่ผ่านกระบวนการย่อยเรามีไม่เกิน 4-5 ชนิดแต่นี่15 ชนิดนะครับ เป็นพืช 15 ชนิดครับเป็นพืช
ออยใช้ออยอ่ะ
15 ชนิดรวมอยู่ใน softgel เดียวกันนะครับใน softgel เดียวกันนะครับ พืช 15 ชนิดจากทุกมุมโลกเลยตัวนี้อันนี้ทานง่ายนะครับผมก็ทานทุกวันทานคู่กันนะ
อันนั้นอมอันนี้
ครับอันนี้กินได้เลยครับกินได้เลยวันละ
กินเป็นเม็ด
2-3 เม็ดแล้วแต่เราคนที่เป็นเบาหวานไขมันทานได้หมดครับเพราะว่าสินค้าเราทุกตัวผ่านการวิจัยมีอย.ทุกตัวนะครับมีอย.มันเป็นตัวเครื่องฟอกอากาศนะตัวเนี้ยนะเครื่องฟอกอากาศแบบตั้งพื้นนะครับมันจะมีลักษณะการ ไส้กรองนะ7ชั้นนะครับ กระบวนการกรอง7ชั้นนะครับโดยไส้กรอง 3M จากอเมริกานะฮะแล้วก็มอเตอร์มันจากประเทศญี่ปุ่นนะครับเบานะแล้วประหยัดไฟประหยัดพลังงานเปิด24ชั่วโมงไม่เกินวันละบาท2บาทนะครับ แพ็กเกจในการซื้อสินค้าของวิไซนะครับมันจะมีอยู่10แพ็กเกจนะครับแพ็กเกจเหมือนกับการเราลงทุนเนี่ยนะฮะซื้อสินค้ามากินมาใช้นะครับ
อืมอืม
แพ็กเกจเล็กสุดคือ 3,600 บาทนะครับ 3,600 บาทครับ S นะครับ 9,990 บาทนะครับแต่ถ้าเป็น M นะครับเป็น M 19,500 นะครับไซส์ใหญ่สุดคือ 38,000 นะครับมันจะมีรายได้8ช่องทางนะครับสำหรับแผนธุรกิจวีไซนะฮะแผนเดลี่ข้อที่1นะครับอย่างเช่นกำไรขายปลีกนะครับ 20-30% ว่าอันนี้ได้เป็น first start bonus โบนัสค่าแนะนำ นะโบนัสค่าแนะนำเพราะว่าค่าแนะนำเนี่ย 20% ทุกแพ็กเกจครั้งแรกครับ
20 เปอร์เซ็นต์ของทีวี
ของ CPV ไซส์ S ขึ้นไปนะ SML นะครับ
อืม
ถ้าเราไปแนะนำได้ อาทิตย์หนึ่ง2คนนะครับเดี๋ยวลอง
ML
ครับ SML นะฮะ เราแนะนำได้2คนนะใน1อาทิตย์นะครับ เขาจ่ายค่า double ค่าแนะนำให้อีก 50% โดยพันธกิจของเราเนี่ย WP23 เนี่ยบังคับโครงสร้างคือ1คนมีลูกได้2คน ลูกตกได้2คนนะเรียนนะครับซื้อสินค้ากินจะใช้ครั้งแรกนะครับจะเป็น 3,600 9,900 หรือว่า 38,000 ใช่ไหมครับนะตรงนี้ซื้อไปแล้วใช่ไหมได้สินค้าไปแล้วไปกินไปใช้ไปบอกต่อไปขายต่ออันนั้นแล้วแต่ใช่ไหมสอง ก็มีการรักษาสิทธิ์คือรักษายอดทุกเดือน เดือนละ 2,400 ถึง 2,600 บาท ถ้าคนทำอย่างนี้ เดือนละครั้งเดือนละครั้ง แล้วก็ใช้ดีแล้วดีแล้วก็บอกต่อ ทุกคนอยากมีรายได้ก็บอกต่อใช่ไหมบอกต่ออย่างน้อยคือ2คน ถ้าทุกคนทำได้3ข้อเนี่ย นะครับ เราก็ไปรอด ที่ผ่านมาเนี่ยนี่แหละถ้าคนแบตเตอรี่ครับเราอยากได้องค์กรแบบนี้จริงๆนะเตรียมชั้นเตรียมชั้นเตรียมชั้นใช่ไหมเพื่อให้คนมีรายได้ แล้วมันทำได้ทำไม่ได้นะครับมันก็ออกมาเป็นแบบนี้ใช่ไหม เราก็ดิ่งมาข้างเดียวใช่ไหมฮะใช่ไหมเป็นอย่างนี้ครับมันไม่ได้บริษัทเขาไม่จ่ายบริษัทได้ประโยชน์ใช่ไหมผู้นำรอดคนเดียวใช่ไหมเราไม่ได้ก็ได้ก็เลยเกิด มาเป็น WP23 นะเป็น partner ของ VSI